ค่ะกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแก้วพาเพลินเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้แอดกาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะพอดีแอดได้ยินว่า เจ๊ภาเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันแม่นเนาะค่ะ แอดก็ได้ติดตามเพิ่นมาหลายงวดแล้วค่ะแต่ว่าแอดบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นจักเทื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้แอดจะได้ไปติดตาม เพราะว่าได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นเนาะค่ะเพราะว่าคนก็เว้ามาหลายเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นฝันแม่นอยู่ แล้วเพิ่นก็มีตัวเลขอีหยังที่ว่าอยู่ในใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะแอดก็ โดนๆแอดได้ลงคลิปเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็อย่าถิ่มคำแก้วพาเพลินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะเอาเดี๋ยวแอดจะพาไปติดตามแนวทางของเพิ่นซึ่งเพิ่นบอกว่า วันที่หนึ่งเมษาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ วันที่หนึ่งเมษาที่ว่าใกล้สิฮอดนี้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาเดี๋ยวแอดจะพาไปติดตามแนวทางของเพิ่นเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องเอาแอดจะพาไป หาเจภาเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้แอดบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่มุมใดของ โรงงานเนาะค่ะเนาะเอาพอดีแอดก็ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าแอดก็ได้สอบถามเพิ่นมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็มีคนบอกแอดมาเนาะค่ะ ค่ะ เอาเดี๋ยวแอดจะพาไป นำหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นอยู่มุมใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะแต่เพิ่นสิอยู่มุมใดแก่ใดของโรงงานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ ค่ะเอาแอดกาสิได้พามาตามหาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโอ้ยได้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วค่ะ เอาแม่เจภาบ่ค่ะ
แม่นค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เอาคือได้ยินข่าวว่าฝันแม่นบ่ค่ะคือจังใดได้ยินมาคร่าวๆอะนะค่ะ
เอาพ่อได้เรื่อยๆอยู่ค่ะคนสวย
ค่ะ อันได้ตัวใดค่ะ อันมีความฝันมีหยังมาเว้าสู่พี่สู่น้องเพิ่นฟังบ่ค่ะนี่
ฟังว่าได้กุ้งเต้นจ้า
กุ้งเต้นเนาะค่ะ
ค่ะ
กุ้งเต้นนี่ฝันเพิ่นเอามาให้คือเจ้าของไปจับเอาค่ะ
ก็ตามมาหาอยู่บ้านค่ะ
อ๋อค่ะ เอาพี่น้อง ฟังเด้อค่ะ เพิ่นสิเว้าความฝันให้ฟังแล้วซอยแก้ซอยกันเด้อค่ะว่าจะเป็นโตใดเนาะค่ะเนาะที่ว่าเด็ดๆเนาะค่ะเนาะค่ะ เอา เว้าสู่พี่สู่น้องเพิ่นฟังหน่อยค่ะ
สอบเลขสิบสี่ค่ะ
ค่ะ อันเพิ่นเอามาให้เองคือจั่งใดค่ะ
ฝันว่าพุทธมาหาอยู่บ้าน
จ้า
กุ้งไม่แต่ตัวใหญ่เต็มบงเลงบงเลงอยู่
แล้ว ค่ะแล้วบ้านเลขที่เฮาอิหยังจั่งซี้เท่าใดจ้า
สองห้าหก
ค่ะสองห้าหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาจั่งใดก็ให้พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
เลขที่ชอบไปสิบสี่
ค่ะ เอาเจ๊ภาเขียนให้นะค่ะ เขียนเลยค่ะ มักตัวใดเขียนลงเด้อค่ะ เด้อเอาเอาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เด้อ พี่น้องเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือแอดได้มาตามหาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ
บนล่างได้ไหมจะบนล่างได้ไหม
ได้ค่ะได้หมด เอาเป็นสามตัวก็ได้ยังสินะจ้ะเน้นมาเลยค่ะ มักตัวใดเน้นมาเลยค่ะ กุ้งนี่ตีเป็นตัวใดค่ะ ตามความ
มันก็คือว่ากุ้งเป็นเก่า
กุ้งเป็นเก้าแม่นบ่ค่ะ
แมนสาวสวย เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดได้ไหม
ค่ะ เอาเขียนบ้านเขียนบ้านเลขที่ลงนำก็ได้ค่ะ เขียนลงเลย โตอันหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ก็คือเน้นแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะคนสวย
มักแล้วแม่นบ่
มากแล้วเขาแล้ว
ค่ะ
ขั้นโค้งแล้วนี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ
บนล่าง
แล้วได้เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ไปจ้ะของรัฐบาลไว้ไป
ได้แล้วค่ะได้ไก่เพื่อนสาวคนสวย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ก็คนสวยนี่ได้แพงนี่ได้แพงนี่เฮงๆปังๆนี่เดี๋ยวนี้เอาแพงนี่มาพี่แพงนี่มาหน่อยเฮงๆปังๆแพงนี่ก็
เพิ่นได้แล้วนะคะพี่น้องเด้อ เพิ่นได้แล้วนะคะเนาะค่ะ นี่ อยู่นี่ก็มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เอาผู้ใดมักตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ได้แผงนี่แหละค่ะเฮงๆปังๆคือคนดูดูได้เลยแผง
ค่ะ อ๋อ ได้แผงนี่บ่ค่ะ อันได้ไปจักใบค่ะ
ได้ไปได้มาสองชุดชุดละสองใบคนสวยเป็นสี่ใบ
อ๋อสองชุดค่ะ ตอนนี้มีบ่อยู่นำเจ้าของ
มีคนสวย
ค่ะ เอาขอเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
สาวสวยดูมา
ติดตามไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพื่อโชคเพื่อหมานเพื่อเฮงไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
แค่เฮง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 
ค่ะ เฮงเฮงปังปังไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้แอดก็
ปังปังเฮงเฮง
ได้ยินข่าวเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นฝันแม่นอยู่จั่งซี้น่ะแหมค่ะก็เลยได้มาติดตามเพิ่นไว้เพื่อเพิ่นเอาโชคมาให้พี่ให้น้องนำเนาะค่ะเนาะค่ะ
แค่ความฝันลูกสาวผมไม่ยูทูบให้กันดีสาวสวย
ค่ะ อ๋อ เพิ่นก็ว่าดีแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะดวงเฮงอยู่ได้อยู่
จ้ะ เอาเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อันนี้เลขรถป่านะคะ
ค่ะ พู้น
อันนี้ที่ฝัน
ค่ะ
มีแต่สาวสวยได้อยู่
โอ้ ได้มาแล้วแม่นบ่ค่ะนี่
ได้มาแล้ว
นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ที่เพิ่นเสี่ยงมาเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่นเป็นเศรษฐีใหม่เนาะค่ะพี่น้อง
อันนี้แล้วก็ สาธุสาวสวย
<laughs> แห่งเมืองขอนแก่นพู้นเด้พี่น้องนี่
สาวสวยอันนี้หกห้าเลขรถป่านะคะแปดหกห้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อแปดหกห้าบ่ค่ะ
แมนเลขรถป่าอันนี้สิบสี่ได้แล้วสาวสวย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือตัวมักเลยเนาะค่ะเนาะสิบสี่เนาะ
แมนค่ะสิบสี่
ค่ะ
แมนสาวสวย
อ๋อสิบสี่นี่มักเลย
มาคือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่เลยก็ได้
ค่ะโอ้เจ็ดเก้าเพิ่นก็ได้เก้าเจ็ดมาแล้วค่ะ
แมน
เจ็ดเก้าเจ็ดปาดงามพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นฝันเห็นกุ้งเด้อค่ะพี่น้อง เอาจั่งใดพี่น้องมีแนวทาง
สวยอยู่นะคะเลขสวยอยู่
กะ ให้ตีเลขไปซอยกันเนาะค่ะเนาะ
สิบสี่ก็ได้คู่หนึ่งค่ะ
ที่ ค่ะ เอาเพิ่นก็สิได้เฮงๆปังๆไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
คู่หนึ่ง อันนี้แปดหกห้าได้คู่หนึ่งคนสวย
ค่ะ เอาตัวนี้เน้นเน้นตัวใดค่ะบัดนี้ อันนี้
นี่สิบสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่
สิบสี่เนาะค่ะเนาะเอา
แมนสาวสวย
ค่ะ บ้านเลขที่เท่าใดค่ะ เขียนลงให้เพิ่นไป
เราว่าท่านเขียนให้สาวสวยมาเนี่ย
จ้ะเอา บ้านเลขที่ที่เพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะค่ะเอาสิได้ตามไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เขียนกันบ้านเลขที่เขียนนะคะ
อันนี้ก็คือให้เพิ่นเขียนเองเลยเด้อค่ะพี่น้อง
อ่า อ่าหกบ้านเลขที่ได้ในสาวสวย
จ้า
แม่นหาหกสิลงบนรางน้ำคือกัน
จ้า
ตรงขามก็เลขเลขมาแม่แม่
เอาเน้นไปเลยจ้า
ห้าหกหกห้า
ค่ะ
บนล่าง เลขสวยอยู่ แผงนี้ถือคนบ่อยนะคะ คนสวยแผงนี้
ค่ะ ถูกบ่อยแม่นบ่ค่ะ
แม่นดวงเฮงอยู่
โอ้ถูกบ่อยแม่นบ่
แม่นของสาวสวยนี่
ค่ะ เอาผู้ใดมักตัวใดกัน
คนถือน้ำเพิ่นหลายอยู่เทอละสามตัวก็ได้
อื ม
หน้าหลังก็ได้
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งไปนำกันเนาะ อันนี้ก็คือ เป็นของแนวทางของรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องไปเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อค่ะ เอามีหยังฝากพี่ฝากน้องบ่ค่ะ
มีอยู่ค่ะ
ค่ะเอา อวยพรให้พี่น้องเอฟซี
ผู้ใดมักผู้ใดชอบจ้ากติดตามก็ซื้อเด้อจ้า
ไปนำค่ะ ค่ะ
เสี่ยงหน่อยๆอย่าไปเสี่ยงหลาย
ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
จ้า
เอาจั่งใดก็ขอให้โชคโชคมั่นๆเฮงๆปังๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
สุขมันหมานเฮงๆปังๆนะคะ
ค่ะ เอาจั่งใดก็ขอบุญขอบคุณเจ๊ภาเนาะค่ะเนาะที่เพิ่น
แล้วแต่โชควาสนาเฮาดอกค่ะแต่ของก็ถือดูอยู่ก็พอได้อยู่จ้า
ค่ะที่เพิ่นมาเป็นแนวทางให้เราเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาจั่งใดคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เอาจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเจ๊ภาหลายๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะ
ดีค่ะคนสวย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ เอานี่เด้อค่ะพี่น้องที่เพิ่นให้เฮามาเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นว่าเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คือ หนึ่งสี่สี่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็คือตัวนี้เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเนาะค่ะ อันนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นบ้านเลขที่เพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือบ้านเลขที่แต่ว่าเพิ่นก็ให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดก็ผู้ใดมักก็กดติดตาม กดติดตามเพิ่นไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อค่ะเด้ออันนี้สำหรับแนวทางของเจ๊ภาเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ เจ๊ภาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าแอดก็ได้นำหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะเอาจังใดก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ถึงทางช่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้เพิ่นให้แนวทางเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ไอ้ไอ้นี่ฉลองไอ้ฉลองหลวงลูตาเนี่ย
ค่ะขอให้เฮงๆ ปังๆไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องสำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะกราบสวัสดีค่ะ